สวัสดีครับท่านผู้ชม วิดีโอชุดเที่ยว สปป.ลาว สองพันยี่สิบสี่ EP สี่ ตอนนี้ ผู้เฒ่าผู้ไทยสิพาไปพักโรงแรมเวียงไซพาเลาะตลาดเช้าคุยกับแม่ค้าสาวผู้ไทยเมืองเซโปน ตอนที่แล้วได้พาไปไหว้พระธาตุนางลาว ไหว้พระเจ้าองค์แสนอยู่เมืองวังอ่างคำ กลับมาหอดทุ่มกว่าเฮาพักนอนโรงแรมเวียงไซเมืองเซโปน
หมายเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ห้องนอนเตียงคู่คืนละสองแสนกีบ
ห้องนอนนะครับห้องละ
เช็คอินเก็บสัมภาระเรียบร้อยก็พากันไปเลาะหากินข้าวอยู่ร้านอาหารเคอๆโรงแรม กลางคืนก็มีสถานบันเทิงสำหรับคนนอนดึก แต่สำหรับผู้เฒ่าผู้ไทยแล้วเมื่อยนั่งรถมืดมือขอกลับไปนอนเอาแห้งดีกว่า
โรงแรมเวียงชัยเมืองเซโปนนะครับเป็นที่พักที่พักเมื่อคืน
บรรยากาศยามเช้าวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือ สองพันยี่สิบสี่ สวนหย่อมจุดเช็คพอยต์จุดถ่ายภาพหน้าโรงแรม มีเศษซากของลูกระเบิดเมื่อครั้งสงครามในอดีต ประดับไว้เพื่อนักท่องเที่ยวได้ถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึก
สิ่งที่ท่านมองเห็นก็คือ ค่ายท่านได้ค่ะ แม่นเหรอ อยู่ๆก็ว่าไปนั่นแล้ว
เช้าวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
โอ้ย
พอมาจากโรงแรมทางหน้าโรงแรมก็มีตลาดริมถนน
หมู
ห้ามทางห้ามทาง
หมูอะไรได้หมูอะไรได้มาหรอ เราลินได้
โอ้ที่แรกนึกว่ากระท่อถ่าน
อ๋อจะเซอร์ได้ทำมาเลี้ยง
เรียกว่าเป็นกระท่อถ่านมาแล้วขายหมูโตเท่าเลย
สามแสนห้า
ฮะ
สามแสนห้า
สามแสนห้า
โอ้
สามแสนห้า
เซอร์เนาะ
แสนห้าสี่แสน
ห้าหกร้อย
เลี้ยงเองเลยบ่ครับเลี้ยงเองเลย
ฮะ
เลี้ยงเองบอกเรื่อง
ชื่อเอาชื่อมาขาย
ซื้อเอา
หมูนะครับหมูตัวละสามแสนห้าเอาหกร้อยหารหกหกประมาณหกร้อยประมาณหกร้อยบาทอันนี้เดี๋ยวเท่าเลย
สองล้านบาท
สองล้าน
โอ้เขาเห็นเป็นนี่
เออ
สองล้านบาทสามล้าน
นี่คือ ตัวเหยื่อสามล้านสามล้านกับห้าพัน
เรียว อยู่หน้าโรงแรมเรียวมากเลยเรียกว่าขายทาส
แม่นบ่ หกห้าสามสิบหมูหมูเด้อพี่น้องเด้อนี่เนี่ยหมูตลาดหมูที่แรกนึกว่าขายถ่านเลี้ยวมาแต่ไกลว่าว่าขายถ่านตัวตัวเท่าเลอนี้ฮะสามแสนห้า
สามแสน
สามแสน
โอ้ตัวตัวมันน้อยตัวมันโหลง
โอ้หันหูเฮา
โอ้เรา เราตาแต่
หันหูเฮามีจัดเลย มีจัดเลยมีดินมีดองเลยเนาะ ผู้ไทยบอกไหมคะ
ใช่
ผู้ไทยบ้านพี่เหลือ
วัดโค
มันตะโกง เมือง
เซโปน
เมืองเซโปนเนาะเมืองเซโปนว่าแต่วัน เมืองว่างอยู่เลยมีมันมาแต่เมืองว่างเมื่อวานนี้
หกร้อย
เอาไปต่อครับ
หกร้อยแล้วเดี๋ยว
ไปตลาดอันนี้ศาลา รัฐวิสาหกิจไฟฟ้าลาวแขวงสะหวันนะเขต ศูนย์บริการไฟฟ้าเขตเก้าเมืองเซโปน รถล่าตลาดริมทางในตลาดเช้า
จากจาก
แม่ค้าแรก ไข่เป็นไข่ลูกบ่ ไข่หน่วยละ หกพันกีบสิบบาท
เกือบสิบบาท
อืม เขากับคุณจักก่อนไหนว่า สิบบาทว่าคนไทยพร้อมก็ซ้ำซื้อในสวรรค์นั่นแหล้วเนาะ
ไทยกับลาวสับกัน นี่เขาเนี่ย
ก็เรื่องเงินนะมันนะแม่
นี่บอ เอาจักหน่วย
เอาห้าหน่วย
โอ้ย
เอาห้าหน่วย จะไปจ่ายพิษได้มีทอนได้ไหมค่ามีทอนได้
การทหาร พอคือกัน
หน่วยละสิบบาทหน่วยละหกพัน หกห้าสามสิบ
สามสิบพันกีบมีแต่ใบแสน
สามสิบพัน
พี่พัด
สามใบ
มันมันมีแตะใบนี่อย่างเดียวเลย
สามใบไปนี่กัน
สามสิบพัน โอ้แสนน่ะเนาะ คือเอาเบอร์เยอะแท้บอกเขาทอนมีที่
ขอบใจได้แล้ว
เบอร์สองหมื่น
อันนี้ห้า
สองหมื่นห้า
ปลาปลาอย่างไร
ป้าเบียด
เป็นเจ็ด
ปลาเวียด
ปลาจระเม็ด
ปลาโอ้ปลาจระเข้
หกสิบได้นี่ สิบ
ทอนเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบ โอ้ห้าพันกับสองพันโอ้ย
สองหมื่น
ห้าหมื่นสอง
เออเอา
เนี่ย
หมื่น
ห้าหมื่นกับสองหมื่นเนี่ย
เออเป็นเจ็ดหมื่นเอาพอเบิ่งกับหู
ขาดขึ้น ขาดทุนเลย
กินหมูอ่ะนี่
เจลที่เอาแล้วบ่เจล
เอาละเจ้า
เออ
ข้าวเหนียวเด้บ่เอาบ่
พิพัฒน์ถือ พิพัฒน์ถือ
ที่เลยนี่ อันอันนี้ไก่บ่ ซื้อเลยเหรอ
เจ้าโครงไก่
โคไก่เอาหมู
นี่ ซีหมูเจ้า เอาจากที่
เอาหมูหนึ่งสองสาม
เลี้ยงหมู
อันนี้อันนี้หมูอยู่นี่
อันนี้ดิ
อันนี้ซีนไก่เจ้า
อันนี้สิ้นไก่
หน่อยหมูอยู่นี่
เอาทั้งไก่ทั้งหมู
เอาอย่างละ
เอา
ไม่ล่ะเท่าเลอ
อันนี้สิบพันอันนี้เก้าพัน
สิบพันสามพันเป็นสามสิบพัน
บอบอเป็นสี่สิบ
อ๋อ
เอาหมูอีก
เจลดิเอาละบ่เจล
เดี๋ยวกัน ข้าวเหนียวเด้
เออคนเดียว
เออ
คนเดียวเอาติ๊บหนึ่ง
ขายแนวเลิก
โลสองห้าพัน
โลสองห้าพัน
เอาติ๊บหนึ่งเอามาสิอ่อน
อ่อนเดียวบ่ เอากระติบมาเอากระติบมา
เอาติ๊บมาใส่ติ๊บใจ
โอ้
เอาเอาเอากลับเข้าเฮาเมืองไทยลงไปเลย
เดี๋ยวเสียเอาออกให้คันนี้ออก
บ่ไม่ต้องเอาออก เอากลับลงไปเลย
ฮะ อ๋อออกบอก
บ่ออก
อ๋อนี่
เพิ่นเพิ่นเสียมือไม่เพิ่นเบิ่งเพิ่นเว้าหา
เพิ่น แล้วเพิ่นจะกินข้าวเย็นเอ็นมันจังคือเพิ่นว่าหา
เออ อีกก็เอ็นใครเนี่ยลูกเอ้ยบ่ได้เนาะแม่บ่ได้จะกินได้ช่วยอ่ะมาพ่อแม่
เออ
พอ
กินได้บ่
พอไปหาอีแม่แต่พูดเลย กินข้าวเย็น
เออ
กี่เหลือ
ผู้ไทยอยู่บ่
จ่ายแล้ววะจ่ายแล้ววะ
ผู้ไทยอยู่บ่นี่
ได้แล้ว
เอาอีเอาอี ผู้ไทยคือดีผู้ไทยเมืองเลอ
ได้เมืองเซโปน
ไทเซโปน
ปูเอาปูเอาปลาหรือยัง
มีแตะปูงามๆและปูเท้าเป็นแม่ค้าเมืองเซโปน
ใช่เนี่ย
พอจะได้กินน้ำ
เจ้ามีแต่ผู้จบจบงาน
อันนี้ได้เศร้าบ่แพงอันนี้ได้เศร้าบ่
เออมีแต่เจ้ามาเก็บปีอย่างเราสามพันกีบ
สามพันกีบ
เจ้า
เศร้าละสามพันกีบค่าตลาดค่าแพงบ้านเฮาบ่
เจ้าขาตลาด
เออเมืองไทยว่าค่าแพง
เจ้า
เอาจงไว้ซื้อแม่ค้าทางอื่นนะมีแต่ผู้งามๆทางพุ่นก็ดี
ยังแวนสุดเลย
ตลาดเช้าเมืองเซโปนแม่ค้าทองลายก็เป็นชาวผู้ไทย สภาพทั่วไปและก็สินค้าที่นำมาจำหน่ายนำมาขายก็มีแตกต่างจาก ตลาดเช้าบ้านเฮาเมืองสกลนครปันเลอนะครับดังที่เห็นในภาพซื้ออาหารการกินเรียบร้อยแล้วก็ออกเดินทางกลับมาเส้นทางเก่าคือมุ่งหน้าสู่เมืองเซโน
กำลังออกจากเมืองเซโปน
แล้วจึงสิเลี้ยวซ้ายลงไปทางลาวใต้
นั่งข้างรถก็เลย ถ่ายรูปนะข้างรถเบิ่งเอาให้เอาหน้าเขาน้ำท่าอุดมสมบูรณ์
ได้เวลาได้สถานที่พอเหมาะก็เปิดท้ายรถเป็นภัตตาคารอาหารเช้าริมทางเติมพลังและจะได้เดินทางต่อไป เมื่อนั่งรถก็แวะปั๊มริมทาง น้ำมันรถขาดแคลนมีมีเฮือเติมส่วนน้ำมันข้นก็เป็นน้ำชากาแฟน้ำปั่นเครื่องดื่มบำรุงกำลังตามอัธยาศัย ขอขอบคุณขอบเจอขอบใจทุกท่านที่ติดตามรับชมและก็เฮือกำลังเจอโดยการกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิไม่ได้พลาดชมคลิปเมื่อๆของผู้เฒ่าผู้ไทย ตอนต่อไปผู้เฒ่าผู้ไทยสีผ้าไปไหว้พระธาตุโพนหรือพระธาตุโพนบ้านโพนธาตุเมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขตซึ่งเป็นพระธาตุที่เก่าแก่มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เคารพนับถือศรัทธาของทั้งชาวไทยและชาวลาวอย่าลืมติดตามชม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆสบายดีครับ